โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง What is name, my love?
Soup.
Soup, what soup name?
<laughs>
<laughs>
Delicious soup.
Yeah, what what they call, what inside?
Chick- chicken, corn and egg.
Okay, just tell แฟนคลับ because แฟนคลับ don't know.
Chicken, corn and egg soup.
<laughs>
Study cup, everyone.
สวัสดีจ้าพี่น้องสุขทุกคน <laughs> พ่อใหญ่กินซุปอืมกินซุป And what you what you order again for yourself?
Chicken scallopini with prawns.
อืม it's very nice. อืมกับไก่กับไก่กับกุ้งละบ้านเฮา <laughs> อาหารฝรั่งนี่จะพูดกับออเดอร์อันสเต็กอืมสเต็ก medium rare
She always comes to the same place
อืม
because she likes the steak here.
อือฮึมักสเต็กมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันเสาร์ Saturday ละ Saturday, beautiful day today. คุณสามีมันพามาออกเดท <laughs> เชียร์ท่านี้เชียร์โชคดีกับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเป็นอันกุมารทองกุมารทองอันพ่อใหญ่กินซุปอืมซุปไก่อืมซุปไก่ซุปไก่อันข้าวโพดทั้งร้านมีอยู่สองคนไอ้เจ้าเป็นกับ all the cup happily you and me อืม
Except for the
เกมโบ
gambling
อืม
poker machines down there.
อืมแต่ว่าอยู่หมองที่เพิ่นนั่นอันเล่นเพิ่นเอิ้นอิหยังเกมโบไงเกมโบบ้านเฮาเอิ้นหยังการพนันการพนันอยู่ทางคุณ
Poker machine.
อืมการพนันที่หยอดตู้แล้วก็เล่นแต่ยายคุณเล่นบ่เป็นกับพ่อใหญ่บ่เคยเล่นจักเที่ยสองคนผัวเมียบ่บ่การพนันอืม <laughs> เล่นบ่เป็น Delicious เทปนั้น
Actually, fifty fifty this one.
Not same I make at home, right?
<laughs> No.
Because I'm, I'm good cook at home. My husband like my cooking. I'm really good cook. Him love my cooking. Nowhere can beat my cooking. My husband say that. <laughs> คือพ่อใหญ่ว่าบ่แซ่บว่าซั่นมันคือเจ้าเฮ็ดให้ข่อยกินอยู่เรือนซั่นพ่อใหญ่ว่ายายผู้เฮ็ดกับข้าวแซ่บมึงเพิ่นอ้วนออกอ้วนออกไงเพิ่นว่า <laughs> กับข้าวอยู่หม้องใดก็สู้ฝีมือเมียบ่ได้ว่าซั่นเนาะแต่ว่าบางทีเราก็ออกมากินร้านอาหารจังซี่นะเนาะเราก็ออกมากินร้านอาหารข้างนอกเปิดหูเปิดตากินข้าวอิ่มแล้วตอนแรกพ่อใหญ่สิพากลับไปในเมืองอืมพ่อใหญ่สิพากลับไปในเมืองยายพูดว่าโอ้ข่อยมักมากินอาหารนี่ข่อยมักสเต็กเพราะว่าสเต็กร้านนี้มันแซ่บนะยายพูดมักอืมแล้วพ่อใหญ่ก็บ่ค่อยมักสเต็กปานใดอืมบ่ค่อยมักสเต็กปานใดยายยายพูดมักก็ตามใจเมียเนี่ยตอนแรกก็สิพาไปกินในเมืองวันนี้ยายพูดว่ามักมักร้านนี้ก็เลยมาร้านนี้ก่อนกินในกินข้าวร้านนี้ก่อนจังสิพากันไปขับรถไปเที่ยวในเมืองไง I just tell fan club before you tell to on, <laughs> I just tell fan club before you want to take me to uh city, right?
Yep.
And then I say I want to eat in here first. So we take and so we come in here first, right? And then after that we go
To Brighton.
around mm, go around yeah.
To Brighton.
ตามใจเมีย รักเมียต้องตามใจเมียจำไว้ได้ผู้ใดเป็นผู้ชายที่มีเมีย อืม
I don't like this soup.
อืมเพราะไงว่าบ่มักอันนี้มันบ่แซ่บปานใดซั่นแต่ว่าเบิ่งมันเป็นจืดๆอืม You have to put salt because
Yeah, I don't like it.
เอาใส่เกลือหน่อยมันเค็มบ่คืออีหยังฝีมือบ่คือเมีย <laughs> เพราะว่ายายส้มเฮ็ดกับข้าวแซ่บไง <laughs> บ่มักบ่มักก็กินได้กินจนหมดเด้บ่คือเด็กน้อยเด้คันเด็กน้อยว่าบ่แซ่บบ่กินเด้เอ้า <laughs> บ่แล้วก็บ่กิน กินก็บ่หมดว่า เหลืออยู่หน่อยหนึงเอาตามใจเธอเอานี่กระดาษทิชชู่น้ำเนี่ยบ่กระดาษทิชชู่มาไว้เช็ดปากเช็ดน้ำตก
Usually I like soup, but not that one.
อืมนี่จะส่วนนะ <laughs> Wait for when I cook in soup at home. We make good uh pumpkin soup at home also นะ
Yeah.
อันเป็นอันอิหยังก็ล่ะบักอือบักอือก็คือฟักทอง ฟักทองซุปน้ำแก้วซุปเงียบไปเลยเด้ Really quiet. Actually beautiful day today. Beautiful day. Not hot, not cold. It's very good temperature.
She likes coming here because it's quiet. She can make movie, nobody annoy her.
Yeah. อืม
Right?
Yep. พ่อใหญ่บอกว่าอันยายชมพู่ มัก
And she likes the steak here.
อืมพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่ายายชมพู่มักมามาร้านนี้เพราะมันเงียบไงมันเงียบแล้วเวลาเราเฮ็ดอันคลิปวิดีโอกินมันแบบว่า คนมันบ่หลายแล้วมันบ่มีเสียงเพลง มันได้ยินเสียงเว้าพร้อมแต่ไปกินร้านอื่นนี่ คนมันหลายแล้วบัดนี้เวลาเฮ็ดคลิปวิดีโอมันมีเสียงเพลง มีเสียงเพลงบัดนี้มันเสียงเพลงมันติดลิขสิทธิ์เขา อืมสิได้แต่เบิ่งคลิปปากอืมแล้วอีกอย่างหนึ่งยายชมพู่มักสเต็กพ่อใหญ่ก็ตามใจเมียไง รักเมียต้องตามใจเมียจำไว้เด้อผู้ชายทุกคนมีเมียนะต้องตามใจเมีย อืมนะพ่อใหญ่กอดตอนเน่าเลยฟังหูยังหูยังก็กอดเน่าเลยบนว่าไปตีไปฆ่าเมียต้องรักเมียตามใจเมียอืมรักเมียต้องตามใจเมีย มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกายเอ้ยมีเมียเด็กนะ <laughs> I tell แฟนคลับ I say if you love your wife, you have to take care your wife. What your wife want this want that, you have to take care her,
Don't worry, you.
not upset her.
<laughs>
Yeah.
Yeah.
<laughs>
You want, want, want all the time, huh? Right? Want, want, want.
Yeah, yeah, yeah,
Take me out to now. Want to get money?
yeah. อืมอืมอืม
Mm.
And then my husband say okay, never say no, okay, okay.
Okay. I never say no, but she say no all the time. You know what I mean?
<laughs>
She say no all the time.
Honey, not be naughty.
No.
Be naughty.
Oh, I have headache.
<laughs> Not be naughty.
Oh, I'm too tired.
<laughs> So อันนั้นมีเมียงาม
Go to sleep.
มีเมียงามจังซี่ล่ะความต้องการสูงไงมีเมียงามบางทีเขาก็บอกว่า
Go away.
เขาก็บอกว่าไปไกลๆเขาอย่ามาอย่ามากอดมาหอมมาเฟียข่อยมีเมียงามสินะก็อยากกอดอยากหอมอยากมีอยากแบบอยากมีหยังกับเมียสินะบางทีเมียก็บอกว่าโอ๊ยเฒ่านี่นี่นี่ไปไกลแน่นอนเอาเรื่องจริงดิไม่ได้ว่าเล่นดิ
Leave me alone. I have a migraine.
ไม่แต่ก็ถั่วก็ปวดหัวเฒ่าก็ง่วงว่าบ่ข่มขืนข่มเหงเมียเด้กันเมียบอกว่าบอบอคือบ่เด้กันเมียบอกว่าโอเคก็โอเคเด้เออว่าเออบ่บ่ปิดบังในผัวกับเมียแล้วไปว่าเขาสวยไงนี่จะพูดไปอ่ะไปเที่ยวอเมริกาแกผู้เฮ็ดวีซ่าได้ได้สิบปี Yeah, I make visa from uh, uh, America ten year. They give me visa for ten year. My husband how many?
Three months.
<laughs> Because I important, him not important. <laughs> He have three months. I have ten year. Oh, now if, if we want to go to America again, I don't have to make visa because I have about five year left. Go to America นี่ I want to go Hawaii with Hawaii very nice.
Yeah, I was thinking of that this morning actually. I wouldn't mind going back there.
And um, what not we go uh New Orleans.
Mm.
Oh, I love New Orleans. โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาโอ้
Um, the scallopini.
That's for me, thanks.
Thank you very much.
Okay, thank you.
Thank you.
And the porterhouse with the chips and salad.
Thank you very much.
There you go. Enjoy.
Thanks a lot.
โอ้เบิ่งเลยเลยสำนึกกันเลย Can you show แฟนคลับ you go to the camera? โอ
Mm.
้เพื่อเนื้อชมพู่กันผัวเมียขี้อ้าง ผัวเมียขี้อ้างพี่น้องทุกคนทุกคน อืม
I steal one of the chips.
Yeah, okay. Can you put soap for me? I gonna move มัน my camera little bit. เออจังสี่แค่นี้พี่น้องมาแล้วเห็นบ่เบิ่ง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 โอ้สเต็ก whole house steak medium rare อันนี้ก็เป็นอันซอสอัน ซอสอย่างน้องก็เดินซอสอ่า mushroom sauce โอ้ยซอสจะนึกออกพี่น้อง mushroom sauce นี่เทเลยเทราดเลยกูอันนี้เทแฟนคลับพูดอะนอตเดี๋ยวก่อนที่เทราดต้อง
Mmm. Beautiful.
อืม different from อ่า your soup นะนี่เราเทสลับเลย
Chicken, prawn, mustard sauce,
อืม
broccoli,
อืม
I said prawn, didn't I? Yeah.
เนี่ย you said prawn อะไร ลืมมาแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลังคือว่าล่ะเลิศสมันแตกนี่มันก็เทราดเลย นี่กินเทราดเลยอาหารฝรั่งไปหน่อย มันเลิศสมันแตกเบิ่งพ่อใหญ่กินไปก่อนอืมอู้หน้าตาแม่สิให้เบิ่งหน้าตาดีๆแซ่บๆงามๆเป็นกล้วยแล้วบัดนี้ก็สิโซ่เด้บัดนี้โซ่ก่อนไกลๆโซ่โอ้พี่น้องมาบัดนี้มาลุยพี่น้องร้านอาหารมีอยู่สองคน มีอยู่หลายหรอกร้านอาหารบ่ย่างง่ายย่างโตมีสองคนอุ้ยสองคนสองนิ้วเอาลุยบัดทีนี้เพื่อนถามว่ายายทำไมใช้มีดข้างซ้ายก็คนถนัดซ้ายที่ให้ใช้ข้างใน